แม่ชราธรรมดาคนหนึ่ง เดินเข้าไปในธนาคารขอถอนเงินเล็กน้อย แต่พนักงานกลับหัวเราะเยาะสบถดูถูกว่าคนจนอย่างคุณมีเงินด้วยเหรอ แม่ยิ้มเจือน ไม่โต้เถียงแม้จะถูกทำร้ายศักดิ์ศรีต่อหน้าคนทั้งเมือง ไม่นาน ชายคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามา ชุดเครื่องแบบนายอำเภอเต็มยศ เขาคุกเข่าต่อหน้าแม่ พร้อมน้ำเสียงสั่นเครือ แม่ผมขอโทษที่มาช้า ทุกคนในธนาคารช็อก เมื่อรู้ว่า หญิงที่ถูกดูถูกเมื่อครู่ คือแม่ของนายอำเภอคนใหม่คำสั่งแรกของเขา คือให้ความเป็นธรรมกับแม่ และสอนบทเรียนให้ทุกคนรู้ว่า อย่าดูถูกใครเพียงเพราะเขาดูธรรมดา วันนั้นทั้งเมืองน้ำตาไหล เพราะได้เห็นว่า ความกตัญญูยิ่งใหญ่กว่าตำแหน่งและเงินทอง